เย้ย สวยมากเพื่อนที่โดดลงมา สวยมากครับมา เอ็ม สี่ เนี่ยมันของจริงอยู่แล้ว เอ็ม สี่ เนี่ยมันของจริงอยู่แล้ว Headhunter ด้วยมาโหเปล่า ชาร์จดิครับรออะไรล่ะ สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับวันที่ท่านกันในเกม CROWZ กันอีกแล้วนะครับจะ CROWZ จะโคเออน่าเหมือนกันเลยฮะ <laughs> ก็จริงๆเขาเรียกว่า CROWZ นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นในส่วนของปืนเรียกได้ว่าผมว่าถ้าเกิดใครเล่นเนี่ยคือเกมนี้เป็นเกมฟรีนะบอกไว้ก่อนนะก็ใครที่เล่นเนี่ยผมแนะนำกระบอกนี้ครับควรจะหยิบมาเล่นมากสำหรับ M สี่ เอ หนึ่ง เป็นปืนที่เรียกได้ว่ามีความสมดุลมากๆแล้วก็เป็นปืนที่ดีนิ่งด้วยนะครับถ้าเทียบกับกระบอกแรกๆที่ปลดมาจะเป็น เอ เค ก็จะเล่นยากหน่อยกระบอกนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่กระบอกนี้คุมง่ายและนิ่งกริบมากๆนะครับซึ่งก่อนไปดูลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเปิดใจ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับโดยปืนนะครับผมจะแต่งในส่วนของ Compensator นะครับ Barrel ใส่เป็น Barrel ยาวไป มีไซส์ข้างด้วยใส่ได้ปะวะอ่าใส่ได้ใช่ไหมนี่ใส่ได้ยังอ่ะ อึ๊บอ่าใส่แล้วใช่ปะ โอเค นี่ครับผมก็ใส่ตามนี้เลยนะครับใส่ scope นี้แล้วกันมองง่ายกว่า Secondary Sight ยังไม่ปลดนะ magazine ยังไม่ปลดแม็กใหญ่นะ จริงๆเก็บเวลก็แป๊บเดียวนะไม่นานเท่าไหร่มีสต็อกด้วยอันนี้ Aim Accuracy เอ่อควรใส่ไหมผมว่า ได้อยู่ใส่ไปแล้วกันมา ลุยเล่น Blood Zone เหมือนเดิมนะครับ <laughs> เพราะถ้าเป็น Squad Operation มันต้องเล่นแบบ Battle Royale มาครับเริ่มเกมเออมีคนถามเรื่องภาพด้วยนะครับว่าปรับภาพอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตอนโดดลงไปนะเดี๋ยวผมโดดลงไปให้ถึงจุดก่อน เพราะว่ายังไงมันต้องถึงจุดก่อนอยู่แล้วนะจริงๆเกมนี้ก็ผมว่าณตอนนี้นะ เกมมันก็อาจจะมีความคือถ้าเล่นไปสักพักอะอย่างผมเล่นมาประมาณเกือบเกือบสิบยี่สิบเกมแล้วมั้งอาจจะมีความน่าเบื่อบ้างครับเพราะว่าคือมันมีแค่ด่านเดิมๆอ่ะเข้าใจปะด่านมีอยู่แค่นี้นะโอเคอ่ะในส่วนของภาพนะครับผมปรับภาพไว้ที่ นี่ครับปรับไฟล์วิวไปที่หนึ่งร้อยนะแล้วก็ในส่วนของภาพปรับไปที่ medium นะครับ ตอนแรกผมปรับ ultra ได้แต่ว่าปรับแค่นี้ก็พอ render size ก็ปรับมาตามนี้นะครับเนี่ยแค่นี้เลย แค่นี้เลยนะครับผมปรับแค่นี้เลยโอเคไปต่อฮะ จริงๆผมปรับได้มากกว่านี้แต่รู้สึกว่าแค่นี้ก็พอแล้วเพราะถ้าสูงเกินไปเนี่ยมันก็มองศัตรูยากเพราะเกมนี้ผมว่ามองศัตรูยากพอสมควรนะ แล้วก็มีคนถามกันว่าตอนเปลี่ยนมุมมองเนี่ยเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเออเปลี่ยนยังไงจริงๆมันต้องกดตัว P นะครับเพื่อเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแต่ว่าผมปรับเป็นเป็นตัว Cap Lock นะครับเพื่อง่ายต่อการกดเปลี่ยนนะอันนี้ก็สามารถ setting กันได้นะครับผมไปครับ โอเคเก็บกระสุนก่อน เกมนี้กระสุนน้อยมากนะผมก็ยอมรับนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่กระสุนน้อยแบบ น้อยเกินอ่ะ <laughs> กล้าพูดครับกระสุนแบบแป๊บเดียวยิงหมดเพราะว่าหนึ่งตัวละครก็ต้องใช้แม็กกระสุนอย่างน้อยก็ก็ก็เยอะอยู่นะครับโอเค วีไป support ก่อน โอเคครับ เยอะแน่นอน ไม่เยอะให้ตบไม่เยอะให้ตบ พับโอเคโอเคเกิดมาอุ้ยข้างหน้ามีคน อย่าดิเพื่อน เข้าไปก่อนหนึ่งลูก ชุดได้ปะ ชุดได้ปะอุ้ย มันมีคนมีคนชุบไม่ได้ว่ะแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึง หนึ่งลูก มีคนมา หรือเปล่า ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนเพื่อนใจเย็น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โดนยิงโดนยิงโดนยิงโอ้ข้างหลัง reload ชุบไม่ได้ว่ะเพื่อนโทษที นอนฮิวก่อนครับ มีคนอยู่ข้างในครับ สวัสดีเพื่อนตาย reload สวยครับ โอเค ข้างบนเยอะมากอะดูดูจากใน map นะ ฮึบโดดขึ้นไป เข้ามาก่อนหนึ่งลูกฮึบ มีคนหรือเปล่า อันนี้ศัตรูนี่หว่านึกว่านึกว่าเพื่อน เย้ย สวยมากเพื่อนที่โดดลงมา สวยมากครับมา เอ็ม สี่ เนี่ยมันของจริงอยู่แล้ว เอ็ม สี่ เนี่ยมันของจริงอยู่แล้ว Headhunter ด้วยมาโหดเปล่า ชาร์จดิครับรออะไรล่ะเอาสวัสดีเพื่อน สวัสดีครับ reload เออ ลบไปหนึ่ง reload หมดยังอะ หมดหมดแล้วกระสุนมันเนี่ยโดดก่อน อ้อมมาครับ อยู่ไหนข้างบนเหรอ ตายตายหนึ่งปะ สวยอยู่ เฮ้ยเพื่อนเราเกิดหรือหรือฝั่งหรือฝั่งมันเกิดปะไม่รู้เก็บเก็บกระสุนก่อน reload อึ๊บ โอเคแอบก่อนทำแอบก่อน เราเห็นมาละข้างบนมีคนเหรอแต่ซ้ายมีคนซ้ายมีคนอยู่ โดดไป ข้างในนี้ในนี้ในนี้นี่มีในนี้มี อืมตาย โอเค เคลียร์ปะ เคลียร์ละหมดแล้วครับ ฮิวรอเลย อุ้ย ไปไหนอะเพื่อน reload เอ้า อะไรวะ ขับมา ขับมาตายเฉยสวัสดีโอเคฮะ เรียบร้อย <laughs> กดของไปลงไอแล้ว นี่ก็ศัตรูใหม่แล้วเหรอครับ reload โอเคหมดแล้วนะสวยครับ เช็คของไปลงไอแล้วอะโดนมั้งหรือไม่รู้โดโดนครับ <laughs> โดนครับอ่าโดนรถด้วยอืม โอเคมาดันฝั่งนี้กันฮะ โอเค <laughs> จะเสีย timing ตอนดอนเดินนั่นแหละ โดนอยู่ สวัสดีเพื่อนโอเคตาย ตรงนี้มีคนนี่มีคน reload อ้ายาอุ้ยต้องตัว ตาย เดี๋ยวเพื่อนนะ มาเข้ามือแล้วยิงรัวๆไปดิสิบคิวนะครับ เอ็ม สี่ สวัสดีเพื่อนเล็งอะไรอยู่ โอเคโอ้ โอ้ยดูเดือดว่ะ เกิดนี่อีกแล้วเหรอ อ่าอ๋อน่าจะเป็นเหมือนเพื่อนอยู่ข้างในปะมันเลยเกิดไม่ได้อะไรอะไรเอาเอาเอาเฮ้ยใจเย็นเย็นใจ เอา what โอเค อ่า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 เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรใจเย็นเย็นครับพี่น้องครับ ขอไปก่อนขอไปก่อน reload ไปเลยครับเพื่อน อ่า โอเค
Alert! Machine at point F is under attack.
สุนหมดอีกอ่า reload แป๊บนึง เข้าก่อนหนึ่งลูก วิ่งมาเลยเพื่อนผมพร้อม โอ้ยข้างหลังมาข้างหลังมา อ่า สวัสดีครับเพื่อนวิ่งมาช้าแบบ reload เหรออู้เข้ามาก่อนหนึ่งลูก เล่นลำบากเล่นลำบากเล่นลำบาก ฮิวก่อน สวัสดีเพื่อน reload ก่อน ล้มล้มล้มสองตัว ตาย โอเค เข้ามาก่อนหนึ่งลูกโอ้ใจเย็นเพื่อนไอ้ยา เอาระเบิดมาติดแล้วนี้วะเนี่ย อยู่ก่อนนะ กดไปก่อน โดนด้วยอือหือโอ้ฝั่งนู้นก็ยิงมา เออสองขอแค่ทีละทางได้ไหม สองทางไม่ไหว ผมไม่ไหวแล้วผมรถถังมายิงเลยผมแค้นผมแค้น <laughs> ไปครับ
Fifty percent of the target amount. We must turn the tide.
ในส่วนยานพาหนะหลายคนก็ยังบอกว่ามัน
We reached fifty percent of the target amount.
มัน อาจจะยังแบบงงแงงงแงงอยู่นะแบบ เนี่ยขับติดขับอะไรแปลกๆอยู่นะฮะซึ่งผมก็ เข้าใจจุดนั้นครับ <laughs> ตายไปเพื่อน เออนั่นแหละ
Capturing mining machine at point F.
เออ มันเรียกของมาลงเลยวะ ซ้ายมีตัวหนึ่ง ขวาก็มีตายไป ผมเห็นซ้ายอยู่อะ เอออัดหน้าไปดิครับ
Capturing mining machine at G F.
เออมา โผล่มาอืมโผล่มา มาทำอะไรเพื่อนอุ้ยมันโยนโยนมาวะ
Combat vehicles.
โยนทำไมเพื่อน อุ้ยระเบิดเหรอ อุ้ย โอ้ ระเบิดแน่นอนสภาพนี้โอ้ my god เห็นผมบอกเกมประเภทนี้นะครับถ้าเกิดทีมเราแบบเล่นไม่ดีหรือว่าแบบไม่เล่นกันเป็นทีมฮะมันก็เป็นแบบนี้จริงๆนะครับถ้าเกิดแบบจะฆ่าอย่างเดียวจุดไม่ยึดนะฮะ มันก็จะแบบนี้แหละครับ <laughs> ลงมาเจอคนพอดีเลยสวัสดีครับ อืม โอ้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  reload เออ ตาย โอ้โหหมดพอดีเลย วัดมีมันอยู่ดีมันยิงวะ โอเค รู้ไกลๆมีคนด้วยน่ะใช่ปะคนปะไม่ใช่ <laughs> นึกว่าคน อ่าเรามีตัวครับสวยครับขึ้นบนก่อนขึ้นบนก่อนตรงนี้มันก็ยึดได้นะ ล้มมาก่อนตัวหนึ่งอุ้ย อุ้ย อุ้ย ลงก่อน โอ้โหรถถังมาพอดีด้วยโอ้โหเยี่ยมไปเลย ฮึบ สวัสดีเพื่อนตาย reload โอเคฮิวครับ อึ๊บ กระสุนหมดแล้วนะ <laughs> สวัสดีเพื่อนเออตายหนึ่ง คราวนี้เราหมดของจริงแล้วกระสุนหมดแล้ว ยิงก่อนแล้วกันเย้ย อ่าระเบิดยิงไปก่อนหนึ่งลูกระเบิดโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับตรงนี้เลยเนี่ยเพื่อนไหนแล้ววะ ไม่ต้องฮิวเพื่อนรู้ว่าฮิวอยู่สวย ไม่ได้แอร์ไซด์ลงไม่เป็นไร จุด F น่าจะเยอะอยู่นะ ไม่เรียกของลงเลย โอเคเอาของลงก่อน ลงลง F ไปแล้วกันโอเค โอ้ยเรื่องเรียกของลงอ่ะ บึมบัมบึมบัมครับแต่ไม่โดนอะไรเลยครับผม <laughs> โอ้มันอ้อมกันเต็มเลย ของตัวนะก่อนจบ เออ ซ้ำด้วยซ้ำด้วย reload เออ นิดเดียวจบเกมครับเออ เกมแรกเรา warm แล้วกัน <laughs> warm เหรอสามสิบสอง kill นะครับก็ถือว่าดูเดือดอยู่แต่แบบ ทีมเราไม่ค่อยได้ยึดอะไรกันเลยครับ <laughs> เดี๋ยวลุยเกมต่อไปดีกว่าไปครับลุยมาครับลุยกันต่อโอ้โหแล้วเรา <laughs> ลุยกันอีกเกมหนึ่งเรากลายเป็นว่าเราแบบ <laughs> เกิดมาแบบ ลุยกันไปหนังละโอเคเดี๋ยวเราขับรถไปแล้วกันครับ แต่อย่างโหมดอะไรนะที่เป็นโหมด Battle Royale ผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะถ้าเกิดอยากอยากให้เล่นก็ลองคอมเมนต์กันมาดูแล้วกันนะครับเผื่อจะหยิบมาเล่นนะฮะ จุด F บอกเลยว่าเดือดจัดจัดชนเพื่อนตายไหมมันวิ่งเข้ามาแล้วปะ สวัสดีเพื่อนตายสวยผมเกือบตายผมเกือบตาย reload โอเค ปั๊มก่อนครับ <laughs> กันมาก่อนฮะเรายึดก่อนไอก็มาเอาไอดีกว่า ครับได้ตังค์มาละไหนวะ โอ้ยเพื่อนตายไปสวย ซ้ำครับซ้ำให้เพื่อนเย้ยเย้ยเย้ยฝั่งนู้นยิงมา ล้มไปหนึ่งสวย reload โอเค เล่นนะเพื่อนนะโยนยาก่อนโอเค ต้องใช้ครับบางจังหวะบางจังหวะต้องใช้ครับ เพื่อนโดน อย่าพึ่งนะ โอ้ไม่ทัน <laughs> เกิดมากับเพื่อนโอ้โหมุมดีซะด้วยเกิดมามุมดีเลยสวย โอ้ยเยอะเยอะเยอะอันนึงนะ โอ้ยเยอะจัดไม่ไหวโอ้โห เดือดจัดจัดเลยเพื่อนเกิดมา เกิดมานี่คือลุยกันต่อเข้าไปก่อนหนึ่งลูก อีกหนึ่งลูกเฮ้ยข้างหลังมานี่หว่า reload ไปครับไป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  มีคนโดนด้วยว่ะไม่ต้องหรอกเพื่อนไม่ต้อง อืมได้ปะ ได้อยู่ได้อยู่ อืมตายโอเค reload อย่าเพื่อนเออโอ้ยมันยิงมันยิงเพื่อนเราเมื่อกี้ โอเคฮิวก่อนฮิวก่อนเลือดจะมีโอ้ยโอ้ยดูเดือดเกินแป๊บนึงนะเพื่อนนะ ซ้ายมี มันมาแล้วว่ะ โอเค มันมีคนคนมีคนเอานั่นเพื่อนเหรอ เอาเพื่อนเราเองอะไรวะเนี่ยยิงกันทำไมยิงกันเองทำไมวะเนี่ย แต่นั้นมีคนอยู่ อ่าผมนี่เสียเปรียบละ reload โอ้โหกระสุนเหลือเหลือเหลือหน่อยเดียวเท่านั้น สวัสดีเพื่อน ตายหนึ่ง กระสุนหมด เออไม่ไหว โอเคเพื่อนเราจะเอาจุด F ให้ได้ครับเอาจุด F คืนฮะ เฮ้ยเกมที่แล้วเราเราแบบไม่ได้เอาจริงไงทีมไม่ได้เอาจริงฮะเนี่ยเกมนี้เอาจริงละ มาเลยเพื่อน แต่ปืนมันดีจริงนะคุมง่ายนะครับเย้ย เรียกกับกระบอกอื่นอะกระบอกนี้คุมง่ายมาก จะเอาปะล่ะเพื่อน ไม่ต้องขึ้นไป reload สวยฮึบโอเค ไม่ต้องไปไม่ต้องไปโอเค โยนก่อนหนึ่งลูก เยอะจัดเยอะจัดเย้ยโอ้ศัตรูเยอะมากมาทุกทาง สวัสดีเพื่อนลงมาหนึ่งอุ้ยอุ้ยจะจับปะฮะฮะโอ้โหบ้านนั้นเต็มเลยฮะ ประตูตายสวย ซ้ำครับ reload อุ้ย ตายไปเพื่อน โอ้ย reload ก่อนโอ้ย มันหล่มไหนเลยอ่ะเยอะมาก มีคนดันมาว่ะสวัสดีเพื่อนดันมาทำไมล่ะ นอนลงไปฮะ นอนลงไปครับผมนอนลงไป ดันใหม่ป่ะ reload อึ๊บ โอ้ยระยะฝั่งนู้นยิงมาอีกแล้ว ศัตรู โอเคล้มพอดีนัดเดียวฮะ <laughs> นัดสุดท้ายพอดี สวย reload นั่นคนปะ อ่ายิงยากจัดๆนะเกมนี้ ping ยังเยอะอยู่นะโอ้โหสองร้อยเกมนี้สองร้อยตายตายตาย สวัสดีเพื่อน โอเค reload สวัสดีครับอย่า ping อย่า ping อย่าไปว้าวได้เอาอะไรวะเนี่ย
Allied forces commencing airdrop into hostile rear site.
อะ วัด โอ้โหจากขวายิงมา สวัสดีเพื่อนโอเคสวย
Change your mag.
reload มีวะเหมือนจะมีคนอยู่นะ
Enemy kill.
โอ้โหคนเกิดข้างบนอย่างนั้นเลยเหรอ
Lost point D to enemy. Recapture point D.
โอ้โห ปิงเยอะนี่ก็เล่นลำบากกันนะเกมนี้ สวัสดีเพื่อน ตายสวย reload มีคนมาอีก โอเคตายสวยครับ มีหรือเปล่าล่ะ โอ้ไม่ตายซะด้วยโอมอยู่ข้างในนี่หว่า โอเคมาแล้วเพื่อน สองโอ้โหตายพอดี เทซ้ำครับ อ๋อสุนหมดพอดีเลย
We reached fifty percent of the target amount.
โอเค เข้าในก่อนครับเข้าในก่อนฮึบเพื่อนยืมปืนหน่อยแล้วกันนะกระสุนหมดแล้ว ต้องใช้ครับ ภาวะจำยอม โยนไปก่อนเอาแล้วรถไปนี่เพื่อนมาแต่อือหือ ยังไงดีล่ะครับเนี่ยฮะ กดไปก่อน reload อึ๊บ โอเค มันต้องยึดดีก่อนปะใช่ไหม โอเค อยู่ข้างบนนี่ใช่ไหม ไม่รู้ว่ายิงคนก่อนแล้วตอนนี้ข้างบนปะฮึบขึ้นมาข้างบนดีกว่ามาโอเค
Capturing mining machine at point D.
มันเอาดีอยู่อะ โอ้โหระยะนี้ไกลมาก กดไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกันเออเปลี่ยนปืนไปแล้วครับเปล่าหรอกกระสุนหมดแล้วไม่ได้เก็บฮะ ไปไหนเพื่อน โอเคใช้ เอ็ม สี่ หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ โอ้โอ เออไม่ไหวครับ ผมว่า F น่าจะเข้าง่ายกว่า I นะเพราะ I มันโล่งครับ
We're being reinforced with combat vehicles.
สวัสดีเพื่อนตายสวย reload โอ้ย เย้ย ตายโอเค สวัสดีเพื่อน โอ้โหอือ ปิงอย่างเยี่ยม <laughs> เฮ้ยมันตีดีมันตีดีเอาลงดีดีกว่า โอเค ฝั่งนู้นอ้อมเก่งมากเลยอะ อ้อมแบบอ้อมจัดๆเลย เห็นคนอ้อมเห็นคนอ้อม สวยมันอาจจะเข้า มันอาจจะเข้าดีนะฮะ
Capturing mining machine at point C.
เห็นละ โอ้ยิงยากจัดครับ <laughs> ไม่ได้แล้วนะปิงเยอะ
Capturing mining
สวัสดีเพื่อนไปไหนอะ
C.
โอเคตายสวย
Capturing mining machine at point E.
อีกปะ สวยครับ รถถังมันอยู่ไหนวะ เข้ามาก่อนหนึ่งลูก หนึ่งลูก โอเค เก่งแล้วใช่ไหมรถถังอะฮะ อืมเอาไปเลยหนึ่งลูก โหลดก่อน
Captured point C.
เอออัดไปหนึ่งลูก เออยิงไม่ทัน โอ้ดีก็โดนโอ้ย โอ้โดนไม่หยุดอย่างนี้ ได้ละครับโอ้ สวัสดีเพื่อนเออได้ตัวสองตัวก็ยังดี ดูแต้มมันมาสิเออ ลงข้างบนฮะลงข้างบนลงข้างบนลงข้างบนหน่อยป๊าบมาสวยๆสวัสดีเพื่อน กดไปดิครับอืมโอเค เอ่อเรียกอะไรลงไม่ได้เลยครับขอบคุณครับ เรียกอะไรบ้างตอนนี้สแกนได้อย่างเดียวโอ้โหสแกนแล้วกันมา อ้าวไม่ทันแล้วโอ้โหจบแล้วนะครับผม โอเควันนี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับคือมันยิงสนุกยิงมันครับแต่ว่าเห็นผมบอกครับปิงมาทำให้เราเล่นลำบากมากเพราะบางจังหวะมาขึ้นไปถึงสองร้อยนะครับผมโอเคขอประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับเกม CROWZ นะครับก็หวังว่ารอเซิร์ฟเวอร์ทางบ้านเรามานะครับน่าจะเล่นได้สนุกกว่านี้นะครับโอเควันนี้มาเล่นกันสำหรับ M สี่ A หนึ่ง ครับเป็นกระบอกที่สนุกมากยิงมันนะครับระยะใกล้ระยะไกลคือยิงได้เกือบหมดนะระยะไกลก็ยิงได้นะแต่ว่าปิงมันเยอะครับ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ